กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร.
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ 2564 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 13:30 น.นายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการชั้น 1 สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 6 ขอนแก่น โดยมีนายศรัทธาคชพรายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุม วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมแก่นภูมิ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธาคชพรายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุม วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตรวจประเมินเพื่อการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย และตรวจประเมินความเสี่ยงด้านอัคคีภัย ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมและผลิตเส้นใยสังเคราะห์ ในด้านของแรงงานนอกระบบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ลงพื้นที่สร้างการรับรู้เกี่ยวกับอัตราค่าตอบแทนในงานที่รับไปทำที่บ้าน และส่งเสริมให้ผู้จ้างงานปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อดูแลและคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน และแจกสื่อประชาสัมพันธ์แก่แรงงานนอกระบบ พร้อมทั้งเชิญชวนผู้จ้างงาน นายจ้าง แรงงานนอกระบบ และเครือข่ายแรงงานนอกระบบ เข้ารับการพิจารณาคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี 2564 ณ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน บ้านเหล่าเกวียนหัก บ้านหนองจิก และวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารบ้านหนองหญ้าข้าวนก พื้นที่เกษตรอัจฉริยะแคทเพาะพันธุ์ดี ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการจำหน่ายเนื้อสัตว์ จำหน่ายอาหารและก่อสร้าง ให้ได้รับค่าจ้างเป็นเงิน 20,138 บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043-236-277 ต่อ 103 หรือ 104 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ